ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อูกาเต้ตรวจโรคฉลุยเตรียมเปิดตัวผีวันนี้ มานูเอล อูกาเต้ผ่านการตรวจร่างกายอย่างไม่มีปัญหา และคาดว่าจะเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้ แมนยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเซ็นสัญญาคว้ามิดฟิลด์ทีมชาติอุรุกวัยด้วยค่าตัว 50 ล้านยูโร บวกกับ add-on อีก 10 ล้านยูโร ปีศาจแดงวางให้อูกาเต้เป็นเป้าหมายหลักในตำแหน่งกองกลางในซัมเมอร์นี้ แม้ว่าก่อนหน้านี้เคยมีช่วงที่ระงับดีลชั่วคราว เพื่อมองหาตัวเลือกอื่น แต่เมื่อกลับมาคุยกันอีกครั้งก็หาข้อตกลงกันได้ เพราะเปแอสเชเองก็อยากปล่อยตัวดาวเตะวัย 23 ปีเช่นกัน อูกาเต้เดินทางมาถึงแคริงตันเมื่อวานเพื่อเข้าตรวจร่างกาย และล่าสุดขั้นตอนดังกล่าวก็ผ่านลุล่วงแล้ว โดยสกายเยอรมนีคาดหมายว่าแมนเต็ดจะประกาศดีลในวันนี้ อำลาแมนยูอีกรอบ ซานโชตกลงย้ายสู่ทีมยูเวนตุสแล้วแม้จะได้รับความสนใจจากเชลซี เจดอน ซานโชไม่ได้ถูกส่งลงเล่นใน 2 เกมแรกของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ แม้เอริค เทนฮากกุนซือดัตจะยืนยันว่าเคลียร์ใจกับลูกทีมได้แล้ว หลังจากเขาย้ายกลับมาจากดอร์ทมุนด์ทันทีที่หมดสัญญายืมตัว หลังไม่รับการเหลียวแลจากเจ้านายทำให้เชื่อกันว่าซานโชเป็นนักเตะผีแดงอีกรายที่จะถูกโละทิ้งในซัมเมอร์นี้ กระทั่งเขาตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากเชลซีซึ่งหวังแลกตัวกับราฮิมสเตอร์ลิงย้ายมาค้าแข้งกับผีแดง นอกจากสิงห์บลูแล้วอดีตดาวเตะเด็กปั้นของแมนซิตี้ตกเป็นเป้าหมายของยูเวนตุสเช่นกัน กระทั่งล่าสุดเมื่อ 28 สิงหาคม ฟาบิส ฮอว์กินโพสต์ลงทวิตเตอร์ว่าดาวเตะวัย 24 ปี ตกลงย้ายไปเล่นในเซเรียอาแทนที่จะเป็นทีมเงินถังของกรุงลอนดอน หลังจากทีมม้าลายเจรจาขอยืมเขาจากเรดเดวิลได้อย่างลุล่วงแล้ว โดยมีออปชั่นซื้อขาดกระนั้นก็ดีฮอว์กินเสริมว่าถึงขณะนี้ยังไม่ชัดเจนว่าแมนเต็ดกับยูเวนตุสตกลงค่าตัวนักเตะกันได้ที่หลักเท่าไหร่ ทั้งนี้ทีมม้าลายหวังคว้าซานโชไปร่วมทีมเนื่องจากพวกเขาต้องการขายเฟเดริโก เคียซ่าโดยล่าสุดสตาร์ทีมชาติอิตาลีกำลังจะลงเอยกับลิเวอร์พูล ผีย้ำยูเว่อยากยืมซานโชต้องทำตามเงื่อนไขแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแนวทางชัดเจนหากยูเวนตุสอยากยืมตัวเจดอน ซานโชต้องทำตามเงื่อนไขที่สโมสรวางไว้มาลายเข้าไปเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อสอบถามโอกาสยืมใช้งานแนวรุกชาวอังกฤษ โดยที่ผ่านมาทั้งสองฝ่ายเดินหน้าหารือเพื่อทำข้อตกลงในส่วนของรายละเอียดต่างๆ กระนั้นฟาบริโซ โรมาโนเผยว่าแม้ทางเบียงโคเนรี่จะเพิ่มข้อเสนอรอบใหม่เมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยพ่วงเงื่อนไขเซ็นสัญญาถาวรแต่ยังไม่เป็นที่พอใจของผีแดง ทางด้านปีศาจแดงต้องการให้ยูเว่ใส่เงื่อนไขบังคับซื้อขาด นอกจากนั้นยอดทีมจากเวทีเซเรียอาอิตาลีต้องดูแลค่าแรงของซานโชตลอดช่วงเวลายืมตัวในซีซั่นนี้ ถือเป็นเงื่อนไขที่มีความแตกต่างกันของทั้งสองฝ่าย โดยหลังจากนี้ยูเว่จะลองเจรจาอีกครั้งเพื่อดูว่าสามารถหาทางออกร่วมกันได้หรือไม่ ส่วนกรณีของเชลซีที่มีข่าวอยากได้ซานโชเช่นกัน แต่เรื่องนี้ยังอยู่บนเงื่อนไขสลับตัวกับราฮีมสเตอร์ลิงซึ่งขั้นตอนต่างๆยังคงเป็นไปได้ยาก เอาจริงหรือแค่ปั่นแมนยูเปิดศึกเชลซีคว้าไอแวนโทนี่เชลซีอย่ามัวชักช้าสื่อเมืองผู้ดีกระพือข่าวแมนยูสนดึงไอแวนโทนี่มาล่าตะข่ายหลังเริ่มคุยเบื้องต้นกับเบรนท์ฟอร์ดที่พร้อมปล่อยถ้าได้ค่าตัว 50 ล้านปอนด์ Evening Standard สื่ออังกฤษรายงานข่าวเมื่อวันพุธที่ 28 สิงหาคมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มเปิดฉากเจรจากับเบรนท์ฟอร์ดคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกในการคว้าตัวไอแวนโทนี่กองหน้าคนเก่งมาเข้าถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วดาวยิงทีมชาติอังกฤษวัย 28 ปีไม่ได้ลงสนามให้เบรนท์ฟอร์ดในพรีเมียร์ลีก 2 นัดแรกของฤดูกาลหลังสโมสรพร้อมปล่อยออกจากทีมด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์เนื่องจากเหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวเท่านั้น ก่อนหน้านี้โทนี่ตกเป็นข่าวกับเชลซีที่หวังดึงไปเสริมแดนหน้าขณะที่ตัวนักเตะเองก็ดูเหมือนอยากจะย้ายไปเล่นที่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อยู่เหมือนกัน Evening Standard รายงานว่าแมนเต็ดเพิ่งเริ่มคุยเบื้องต้นกับเบรนท์ฟอร์ดโดยยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอที่เป็นทางการแต่อย่างใดก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์จะปิดทำการในวันศุกร์ที่ 30 สิงหาคมนี้ ผีประเมินโอกาสดึงชิเวลอุดแบ็กซ้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกระดับความสนใจและกำลังเร่งมือเจรจากับเชลซีเรื่องข้อตกลงคว้าตัวเบนชิเวลแบ็กซ้ายส่วนเกินของเอนโซมาเรสกา The Independent สื่ออังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาทางเลือกต่างๆและความเป็นไปได้ในการทำข้อตกลงกับเชลซีเพื่อคว้าตัวชีเวลมาเสริมทัพตำแหน่งแบ็กซ้ายที่สร้างปัญหาให้กับเอริค เทน ฮากตามรายงานระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเจรจาข้อตกลงของชิเวลแยกออกจากข้อตกลงที่มีความเป็นไปได้ในการสลับตัวเจดอน ซานโชกับราฮีมสเตอร์ลิงเพราะมีแนวโน้มว่าจะเป็นไปได้ยากขณะที่การซื้อขายซัมเมอร์เหลือเวลาทำการอีกไม่ถึง 3 วันแล้วปัจจุบันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบปัญหาเรื่องแบ็กซ้ายที่สะสมมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนแล้วหลังจากไทเรลมาเลเซียบาดเจ็บพักยาวแบบไม่รู้กำหนดคืนสนามและตัวหลักลุค ชอว์ที่ถูกหนีไปเล่นยูโร 2024 แบบไม่สมบูรณ์กลับมาก็บาดเจ็บซ้ำอีกครั้ง อย่างไรก็ตามชีเวลที่กลายเป็นส่วนเกินในทีมของเฮดโค้ชคนใหม่มาเลสกาก็มีประวัติการบาดเจ็บที่ไม่ดีเช่นกันกำลังถูกบีบให้ย้ายออกในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้โดยก่อนหน้านี้คริสตัลพาเลซปฏิเสธโอกาสคว้าตัว Official เบอร์ลี่ปิดดีลคว้าตัวฮันนิบาลเมดบรีจากแมนยูร่วมทัพอย่างเป็นทางการเบอร์ลี่ทีมจากลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษยืนยันคว้าตัวฮันนิบาลเมดบรีกองกลางจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทัพแล้วเป็นที่เรียบร้อยตอนแรกดีลดังกล่าวเบอร์ลี่ตกลงขอยืมตัวฮันนิบาลพร้อมพ่วงเงื่อนไขบังคับซื้อขาดแต่ฝั่งแมนยูไนเต็ดได้ขอเปลี่ยนเงื่อนไขจากที่ยืมบวกบังคับซื้อขาดไปเป็นให้เบอร์ลี่ซื้อขาดไปร่วมทีมเลยทันทีในซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากฟาบริโซ โรมาโนผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดนักเตะเพราะยังไงก็ต้องซื้ออยู่ดีขณะที่แมนเต็ดก็ต้องการเงินไปใช้ก่อนซึ่งฝั่งเบอร์ลี่ตอบตกลงตามที่ยูไนเต็ดเรียกร้อง สำหรับค่าตัวของกองกลางวัย 21 ปีรายนี้อยู่ที่ 9 ล้านปอนด์รวม add-on โดยทางแมนเต็ดได้ใส่เงื่อนไขส่วนแบ่งค่าตัวจากการขายในครั้งถัดไปเอาไว้ด้วยทั้งนี้ฮันนิบาลไม่สามารถก้าวขึ้นมามีบทบาทในทีมชุดใหญ่ปีศาจแดงได้โดยลงเล่นไปทั้งหมด 13 นัดทำไป 1 ประตูและก่อนหน้านี้ปล่อยให้เบอร์มิงแฮมและเซบียายืมตัวใช้งาน อดีตแข้งผีเตือนดีลสลับขั้วสเตอร์ลิงและซานโชไม่เป็นประโยชน์ต่อทั้งแมนยูและเชลซีหลุยส์ ซาฮาอดีตนักเตะพันปีแสดงออกโรงเตือนว่าอย่าได้ทำการคิดต่อความยาวดีลสลับขั้วสเตอร์ลิงและซานโชเป็นอันขาดเหตุเพราะซาฮามองว่าตอนนี้เชลซีมีผู้เล่นตัวรุกมากเพียงพอแล้วดังนั้นการเอาซานโชเข้ามาจะส่งผลเสียต่อทีมในขณะเดียวกันก็มองว่าสเตอร์ลิงไม่ใช่ผู้เล่นที่แมนเต็ดมองหานี่จะเป็นการทำธุรกิจที่แย่แบบสุดๆเลยแน่นอนเพราะผมมองไม่เห็นเลยว่ามันจะออกมาลงตัวได้ยังไงในขณะที่เชลซีมีตัวรุกอนาคตไกลอยู่เต็มทีมแล้ว ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมซานโชถึงอยากไปที่นั่นและผมมองเห็นภาพเขาไปอยู่ที่เชลซีไม่ออกเลยแต่ผมอาจจะคิดผิดก็ได้นะมันยังมีพื้นที่ว่างให้เขาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ผู้จัดการทีมก็อาจจะอยากขายเขาออกไปแหละและผมเข้าใจว่าซานโชก็อยากจะหาโอกาสลงเล่นฟุตบอลต่อเนื่องที่อื่นมากกว่าสเตอร์ลิงเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมผมจึงไม่เข้าใจว่าทำไมเขาตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ที่เชลซีผมไม่เข้าใจเชลซีเลยสักนิดแต่ด้วยอายุของเขาผมจึงไม่เห็นภาพสเตอร์ลิงว่าเหมาะสมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งผมเข้าใจนะว่าเราต้องมองหาผู้เล่นที่มีเทคนิคเพิ่มแต่ผมอยากเห็นมาคัส แรชฟอร์ดในช่วงท็อปฟอร์มมากกว่าการเซ็นผู้เล่นอื่นเข้ามาในตำแหน่งเดียวกันผมไม่เห็นประโยชน์ของสถานการณ์แบบนั้นส่วนตัวผมอยากได้กองกลางตัวรุกมากกว่าซึ่งซานโชก็สามารถเล่นได้เรียกได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริงๆสำหรับสเตอร์ลิงและซานโชและเชลซีกับแมนยูเพราะทั้งสองนักเตะต่างกลายเป็นส่วนเกินของทีมชุดปัจจุบันแต่ครั้นจะย้ายทีมออกไปหาโอกาสค่าเหนื่อยของพวกเขาที่แต่หลัก 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็เป็นปัญหาก้อนใหญ่อีกดังนั้นดีลสลับขั้วดังกล่าวอาจเป็นทางออกที่ดีที่สุดของทั้งสองทีมและตัวนักเตะในตอนนี้ มีคู่มือมาเลสกาเผยรู้จักซานโชเป็นอย่างดีเอนโซ มาเรสกากุนซือเชลซียอมรับราฮีมสเตอร์ลิงไม่ใช่ปีกแบบที่เขาชื่นชอบพร้อมเปิดเผยรู้จักเจดอนซานโชเป็นอย่างดีแต่นักเตะยังเป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าสู่โค้งสุดท้ายตลาดซื้อขายสิงห์บลูถูกเชื่อมโยงกับซานโชขณะที่รายงานล่าสุดระบุยูเวนตุสบรรลุข้อตกลงเพื่อยืมตัวพ่วงเงื่อนไขบังคับซื้อแข้งอังกฤษวัย 24 ปีรายนี้วันพฤหัสบดีนี้เชลซีเตรียมแข่งคอนเฟอเรนซ์ลีกเลก 2 บุกเยือนเซอร์เวตแล้วระหว่างสัมภาษณ์ก่อนเกมมาเลสกาถูกถามถึงเรื่องซานโชหากสามารถเซ็นผู้เล่นที่สามารถช่วยเหลือทีมได้แน่นอนเลยผมต้องการทำแบบนั้นนายใหญ่ชาวอิตาเลียนให้คำตอบผมรู้จักเจดอนเป็นอย่างดีจากช่วงเวลาหลายปีที่แมนซิตี้แต่ตอนนี้เขาไม่ใช่ผู้เล่นของเชลซีเราจะได้เห็นกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นทางเชลซีมีแนวรุกชาวอังกฤษในทีมอยู่แล้วอย่างสเตอร์ลิงแต่แยกซ้อมไปตั้งแต่เปิดฤดูกาลท่ามกลางข่าวกับฝั่งปีศาจแดงผู้เล่นทุกคนที่ไม่ได้มีส่วนร่วมฝึกซ้อมพวกเขาจะไม่ได้เวลาลงเล่นมาเลสกาให้คำตอบเมื่อถูกถามถึงสเตอร์ลิง ผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อตลาดซื้อขายปิดลง สิ่งเดียวที่ผมพูดได้คือคนที่จะได้ลงเล่น คือคนที่เรามองว่าสามารถช่วยเหลือทีม ราฮีมมีตัวตนที่ยอดเยี่ยม แต่เขาไม่ใช่ปีกแบบที่ผมชอบ นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ไม่ดี เพราะตัวเลขและสถิติที่ราฮีมทำได้บอกทุกอย่างแล้ว ยอกแปลกใจแมนยูคว้ามาสราอุยแทนที่วานบิสากาแต่ว่ายอกตำนานกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่ารู้สึกแปลกใจที่ปีศาจแดงปล่อยตัวแบ็คขวาอย่างอารอนวานบิสากาให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดและคว้าตัวนูแซมาซราอุยจากไบเยิร์นมิวนิกเข้ามาแทน ยอกกล่าวว่าการที่แมนยูไนเต็ดคว้าตัวนูแซมาซราอุยเข้ามาแทนที่อารอนวานบิสากาผมมองว่าวิธีการเล่นของวานบิสากาที่เล่นให้กับแมนยูไนเต็ดนั้นอาจจะยังขาดมิติบางอย่างโดยเฉพาะในเกมรุกแต่ต้องยอมรับว่าเขาเล่นเกมรับเก่งมากซึ่งเราอาจไม่ชอบจุดแข็งของเขาในเรื่องนี้นักเพราะผู้จัดการทีมต้องการแบ็คที่เติมเกมได้ดีขณะที่มาซาอุยผมคิดว่าเขาจะเล่นเกมรุกได้ดีกว่านี้หากเขาเล่นเป็นวิงแบ็คหรือคุณมีใครสักคนยืนคุมพื้นที่ด้านหลังให้เขาแต่สำหรับฟูลแบ็กสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการตั้งรับและนั่นคือสิ่งที่วานบิสซาก้าทำได้ดีกว่าแน่นอน ดังนั้นถ้าเป็นผมผมจะยังเลือกวานบิสซาก้าผมไม่คิดว่ามาซาอุยจะพัฒนาได้มากกว่านี้แล้วผมมองว่าวานบิสซาก้าที่ถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมที่แมนเต็ดสักเท่าไหร่ในช่วงก่อนหน้านี้สำหรับวานบิสซาก้าย้ายจากคริสตัลพาเลซมาเล่นกับแมนเต็ดเมื่อปี 2019 ด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์ก่อนที่ปีศาจแดงจะยอมขายขาดทุนต่อให้กับเวสต์แฮมเพียงแค่ 15 ล้านปอนด์เท่านั้น หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ